ใส่ใจวินัยจราจรเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราทุกคนพวกเรามาใส่ใจกฎจราจรสร้างวินัยและวัฒนธรรมความปลอดภัยไม่ตั้งแต่การข้ามถนนตรงทางม้าลาย
นะครับถือว่าเป็นสัปดาห์รณรงค์ ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม หัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้บริหารจังหวัด
ทองแย้มที่เคารพ ดิฉัน นางภาสินีสุวรรณเจริญหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีในนามของเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัด ขอกราบขอบพระคุณ ท่านจังหวัดจันทบุรีให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางถนน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมในปี สองห้าหกสี่ เดินการจัดกิจกรรมรณรงค์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมรณรงค์ให้สถานศึกษา เพื่อให้มีความ
รณรงค์
และให้ข้อแนะนำอัน จะเป็นประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่และผู้ใช้รถใช้ถนน
หัวหน้าส่วนราชการซึ่งวันนี้มาด้วยกันหลายท่านทั้งท่านผอ.โรงพยาบาล นะครับท่านพัฒนาการ ครับก็แทนทั้งแขวงการทางและก็แขวงทางหลวงชนบท นะครับท่านนายอำเภอจราจรนะครับทำให้เกิดการสูญเสียขึ้น แล้วหลังจากนั้นท่านจะเห็นว่าจะมี อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยทางรัฐบาลโดยเฉพาะท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะรณรงค์ให้เห็นว่าการที่พี่น้องประชาชนจะเดินข้ามถนนนั้น นะฮะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือทางม้าลาย จะต้องเห็นเด่นชัดนะครับโดยผู้ใช้ถนนนะผู้ขับรถเมื่อขับมาระยะไกลก็จะต้องทราบว่าข้างหน้า มีทางม้าลายจะทำอย่างไรก็คือการป้ายบอกป้ายเตือนต่างๆว่าข้างหน้ามีทางม้าลายซึ่ง แต่หาน้อยคนที่จะรู้เรื่องกฎระเบียบกฎหมายนะครับวันนี้ผมก็เลย แสดง มา
ทางนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกล้องท่านจะแพนเข้ามานะครับท่านผู้ว่านะครับตามด้วยนายกเทศมนตรีเมือง
จุดแรกนะครับที่มีการดำเนินการหนึ่งจุดก็จะเป็นที่
ท่านนายอำเภอได้ครับนายอำเภอนะครับตัวแทน
บริเวณหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีเป็นหนึ่งจุดที่มีการใช้เป็น
ฟังท่านผู้ว่าก็จะ ขออนุญาตทุกคนทุกคนนะครับช่วยกันนับด้วยกันนะครับเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งครับไม่มีศูนย์นะครับเรานะครับตายเป็นศูนย์นะครับช่วยโบกธงกันนิดนึงก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องโบกว่าลมพัดแรงนี่นะครับวันนี้ ท่านผู้ว่านะครับเราจะทำมีกิจกรรมหลังจากนี้นะครับท่านผู้ว่ากับหัวหน้าส่วนทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ก็จะพาเด็กข้ามทางม้าลายอย่างปลอดภัยนะครับแล้วเราก็จะนั่งรถรางไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าด้วยกันนะครับเราจะ ทิ้งรถประจำตำแหน่งท่านไว้ชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่าสายพระปกเกล้าเนี่ย
โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดจันทบุรีขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัด
นะครับ นี่ทางฮอนด้านะครับ
งานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี
นี่เป็นรถของอสแจก
เราก็จะมี ประชาสัมพันธ์นะครับ ที่แจกจ่ายไปยังทุกอำเภอนะครับตามนโยบายท่านผู้ว่านะครับให้อำเภอไปขยายผลต่อนะครับ นะครับเยาวชนของชาติเรานะฮะของของของเราในอนาคตเพราะนั้นเป็นเป็น
เอาเราเดี๋ยวเราเดินแจกเนี่ย
เป็นบุคลากรที่จะต้องเติบโตไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาเสียชีวิตด้วยนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคนที่จอดรถให้คนข้าม ทำความดีได้ง่ายๆนะครับ แค่ท่านหยุดรถให้คนข้ามก็เท่ากับทำความดีนะครับก็ต้องขอกล่าวขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนนะครับท่านนายอำเภอ ที่กฎหมายนะครับตอนนี้จะขออนุญาตท่านผู้ว่านะครับเพราะว่ากิจกรรมต่อไปของเราคือที่สำคัญนะครับหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับรถราง นะครับในสองเสานะครับ